ทำยังไงดีป้าแววพี่พงษ์จะเข้าไปหาหมอให้ได้ ป้าแววช่วยหาวิธีช่วยนี่หน่อยสิ แค่นี้ก่อนนะป้า
เจอไหมครับภรรยาผมบอกว่าโทรมานัดแล้วนะครับ
ชื่อนี้ไม่มีเวลานัดไว้เลยนะคะ
อะไร ก็ฉันเป็นคนโทรมานัดเองทำไมจะไม่มีทำงานแบบนี้ ใช้ไม่ได้ พี่พงษ์เรากลับกันเถอะค่ะ โรงพยาบาลยังไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวก่อนสินี่ใจเย็นๆก่อนนะ ช่วยเช็คอีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เอ่อ คุณวิทินีบอกว่านัดหมอเพื่อตรวจครรภ์ไว้แล้วค่ะ สงสัยเวรเช้าจะลืมลงเวลาไว้ค่ะคุณหมอ
ช่วยเอาประวัติคนไข้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญที่ห้องตรวจเลยนะครับ พอดีคนไข้เคสก่อนเนี่ยเขาขอ cancel ไป เชิญครับ
ครับ อ้าวไปสินี่
พี่พงษ์ พี่พงษ์รอนี่ข้างหน้าห้องดีกว่า
ทำไมล่ะพี่ก็อยากคุยกับหมอด้วย
หมอต้องตรวจนี่ก่อนนะคะพี่พงษ์รออยู่ข้างหน้าเถอะนะนะ
แต่ว่านี้
ไม่เป็นไรครับสามีคนไข้เข้ามาด้วยก็ได้ครับ
ครับ
เชิญครับ
อ่ะ เฮ้ย ทำไม มือนี้เย็นเฉียบเลยล่ะ นี่หนาวเหรอหรือไม่สบายหรือเปล่า
นี่เป็นกังวลนะคะ ไม่รู้ว่าลูกของเราจะแข็งแรงดีหรือเปล่า
ป้าแวว เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับหมอก่อนดีกว่าพี่ค่อยโทรกลับแล้วกัน
พี่พงษ์รับก่อนดีกว่าค่ะเผื่อป้าแววมีเรื่องด่วนอะไร
ครับป้าแววมีอะไรเหรอครับ
คุณทศโทรมากรุงเทพต้องการที่คุณมาพบเดี๋ยวนี้
ครับ
พี่พงษ์ พี่พงษ์ไม่ต้องเป็นห่วงนี้นะคะรีบไปหาพี่ทศเถอะพี่ทศรีบลงมาขนาดเนี้ยอาจจะมีเรื่องด่วนก็ได้
เขาควรรู้จักการรอบ้างไม่ใช่อะไรอะไรก็ต้องทันอกทันใจเขาตลอดแบบนี้
แต่ที่ได้อาจจะเกิดเรื่องร้ายก็ได้นะคะ พี่ทศคงอยากได้ความช่วยเหลือจากพี่พงษ์อะ
ถ้ารู้ผลตรวจแล้วนี่รีบโทรบอกพี่ด้วยนะ
จะทำยังไงดีเนี่ย โทษค่ะ นี่ลูกคุณเหรอคะ
ใช่ค่ะ ลูกคนแรกค่ะ
คุณเนี่ย โชคดีจังเลยนะคะ ที่มีลูกได้ แต่ฉันเนี่ยสิ อยากมีลูกแทบตายอ่ะแต่ก็มีไม่ได้ เพราะไอ้โรคหัวใจบ้าๆเนี่ย
เสียใจด้วยนะคะ
ถ้าคุณไม่ว่าอะไร ฉันขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักใบได้ไหมคะ พี่พงษ์ ไม่ต้องรอพี่ทศแล้วนะคะ
ไหนป้าแววบอกว่าพี่ทศมารอพี่พี่ไม่เห็นแม้แต่เงา
เอ่อ พี่ทศน่าจะรีบกลับไปที่ไร่อะค่ะพอดีคนงานเกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ฝากมาขอโทษพี่พงษ์ด้วยค่ะ
แล้วเขาได้บอกหรือเปล่าว่าที่ไร่ มีเรื่องอะไรหรือว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม นี่ไม่ทันได้ถามอะค่ะ เพราะมัวแต่ดีใจที่ผลอัลตราซาวด์ออก หมอบอกว่าลูกของเราแข็งแรงดี ดูสิคะ
เธอทำให้ฉันได้พบความหมายว่าที่จริงนั้น